สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวันแข่งขันการประลองยุทธที่เขาหัวซานกันครับ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสอง หรือวันเสาร์นี้นั่นเองครับ แล้วก็ในวันแข่งขันนั้นก็จะมีกิจกรรมให้เราสามารถร่วมสนุกได้ด้วยหลายกิจกรรมทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ เรื่องแรกที่กิจกรรมเขาหัวซานเปิดขึ้นมาแล้วก็สามารถร่วมสนุกได้นั่นก็คือ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเรามาดูกันก่อนนะครับ จะมีรายชื่อผู้เข้าแข่งขันมาแล้วนะครับ คือฝั่งนี้นะครับ ใครเป็นแฟนผู้เล่นคนไหนก็สามารถเข้าไปเชียร์ผู้เล่นคนนั้นๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ จะมีเรื่องของการทายผลด้วย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการทายผลกันดีกว่าครับ การทายผลก็จะมีอยู่หน้านี้นะครับ อ๋อขออภัยครับ ผมคลิกผิดหน้า หน้านี้ครับ ก็จะมีการทายผลว่า มีการทายผลการชนะการแข่งขันหลาย ๆ อย่างทีเดียวนะครับ อันนี้อันแรกนี้ก็คือการทายผล ห้า สีนะครับ หรือเลือกว่าใครจะติด หนึ่งใน ห้า นั่นเองครับ อันนี้ก็คือรายชื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทายผลเราก็สามารถมาคลิกเลือกได้ด้วยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็สามารถทายได้นะครับ ถ้าเรากดยืนยันเราจะเสียเงิน ยี่สิบ ตำลึงนะครับ ก็เป็นการเดิมพันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราถูกรางวัลครบทั้ง ห้า คนเราก็จะได้รับรางวัลใหญ่ ส่วนรางวัลใหญ่นั้นได้เป็นอะไร อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยทายถูกเลยนั่นเองครับ ทีนี้ เราก็จะมีการทายหลาย ๆ อย่างทีเดียวนะครับ มาคลิกดูได้นะครับ แล้วก็การทายผลพวกนี้ใช้เงินตำลึงในการเดิมพันนะครับ อันนี้ก็คือการทายผลนี้จะต้องเริ่มต้นทายก่อนที่กิจกรรมการประลองยุทธเขาหัวซานเริ่มต้นในช่วงเวลาสองทุ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทายผลไม่ทันก็อาจจะอดทายผลไปนั่นเองครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอันที่เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ด้วยนะครับ นั่นคือการเชียร์ผู้เล่นนะครับ สำหรับการเชียร์ผู้เล่นต่างๆ นี้ก็สามารถเลือกเชียร์ใครก็ได้นะครับ เพราะว่า มันจะมีผลแค่ตัว ผลกับเรานะครับ ก็คือเราจะได้รับ buff เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างดูสักคนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเลือกผู้เล่นที่ไม่เคยมีใครทายก็แล้วกันนะครับ เป็นคนนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะคนนี้ครับ พอเราคลิกแล้วเราจะเห็นนะครับว่าเราโหวตด้วยใช้เศษเงินตำลึงสิบตำลึงนะครับ ก็คือเงินล่างนั่นเองครับ แล้วเราก็จะได้ได้รับ buff ฝึกฝนภายในเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้ สิบ ครั้ง ก็คือเรากดเนี่ย ได้ฝึกฝนเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา ห้า ชั่วโมงนะครับ อันนี้หลายๆคนนี้ถ้าเกิดว่าใครพลาดไปก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่า buff นี้อยู่นานถึง ห้า ชั่วโมงทีเดียวนะครับ โดยที่เราจะต้องเสียเงินตำลึงทั้งหมด หนึ่งร้อย ตำลึงนะครับ ใครเงินตำลึงล่างหมดเร็วหมดก่อนก็อาจจะพลาดได้นะครับ ดังนั้นแล้วเริ่มต้นวันก็รีบมากดทายผลกดเชียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่า buff นี้ก็จะมีผลกับเราเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทายผลคนนี้ไปก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมข้ามเรื่องการทายผลไปก่อนแล้วกันเรามาดูกันเรื่องที่ผู้เล่นที่แต่ละคนนั้นอยู่สำนักไหนบ้างเราควรจะเข้าไปเชียร์ผู้เล่นคนไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ไม่มีสำนักนะครับอันนี้อยู่เทียนซานอันนี้อยู่เทียนซาน อันนี้อยู่เทียนซานส่วนใหญ่จะเป็นเทียนซานทั้งนั้นเลยนะครับจะมีบูตึงมี บูตึกบัณฑิตมาบ้างหรือเปล่า โอ้โห ส่วนใหญ่จะเป็นสำนักเทียนซานนะครับเพราะว่าตอนนี้วิชาค่อนข้าง โอ พี ทีเดียวครับอ้าวมีบูตึงหนึ่งคนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้อาชาสามห่วงก็ให้ไปเชียร์ผู้เล่นชื่ออันดับหนึ่งนะครับ ส่วนคนนี้อยู่นอกสำนักนะครับ อันนี้เทียนซาน บูตึงมีคนที่สองนะครับ อันนี้เป็นเม้งกะนะครับเราลองไล่ดูได้นะครับแล้วก็พอถึงเวลาแข่งขันผู้เล่นถามนะครับว่า เราจะเข้าดูได้กี่คนกี่คู่ผมบอกได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราดูครบทุกคู่ได้ก็สามารถดูได้นะครับแต่ว่าช่วงเวลามันจะคาบเกี่ยวกันเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองไม่มีโอกาสได้ skill ในช่วงที่เราไปเชียร์ผู้เล่นคู่นั้นๆเราก็ออกมาดูคู่อื่นได้นะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของการเข้าไปเชียร์แล้วก็ได้รับ skill นะครับในส่วนอื่นๆก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับอ๋อยังมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการเดิมพันนะครับจะมีการเดิมพันที่เดิมพัน ระหว่าง ระหว่างการแข่งขันนะครับจะอยู่ในช่วงนี้ครับทายผลตรงนี้จะมีช่วงการแข่งขัน run ขึ้นมานะครับก็จะให้เราทายผลก่อนที่คู่ต่อสู้ที่จะสู้กันเริ่มสู้นะครับเราก็สามารถทายผลได้นะครับว่าใครจะชนะหรือแพ้ ทายผู้ชนะแล้วก็เราใส่เงินตำลึงไปนะครับแล้วก็รูปแบบการได้เงินตำลึงถ้าเกิดว่าเราทายชนะก็คือเราจะได้รับเงินตำลึงจากฝั่งผู้แพ้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าฝั่งผู้ชนะทายกันเยอะๆเราก็จะได้รับส่วนแบ่งน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าฝั่งที่ชนะเนาะมีคนทายผลน้อยเขาก็จะได้รับเงินส่วนที่ ฝั่งที่ทายเยอะๆไปนะครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสอัตราได้เสียอัตราเสียจะแตกต่างกันนะครับ ทายฝั่งที่มีคนทายน้อยอาจจะแพ้อาจจะมีโอกาสแพ้มากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าชนะขึ้นมาก็จะได้รับเงินเยอะนั่นเองครับอันนี้ก็คือรูปแบบของการเดิมพันกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดพิจารณาก่อนลงทุนนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้ลงทุนนะครับแค่แนะนำรูปแบบของตัวกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายทิ้งท้ายนะครับก็คือผมน่าจะมาเล่นตัวนี้เป็นตัวถาวรแล้วนะครับเหตุผลที่การเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆก็เพราะว่าผมเป็นคนที่ลองอะไรไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจก็เปลี่ยนตัวประมาณนั้นครับ ก็จะมีอยู่ สองสาม ตัวนะครับที่ติดบั๊กแล้วก็ขี้เกียจรอการแก้ไขผมก็เลยเปลี่ยนตัวก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้องขอชื่นชมการทำเซิร์ฟสักเล็กน้อยนะครับพอดีว่าผมมีแผนว่าผมจะย้ายไปเล่นเซิร์ฟสามนะครับแต่ว่าพอมีระบบรอคิวเข้ามาในช่วงนี้ก็ทำให้เซิร์ฟมีความเสถียรขึ้นขึ้นนิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนกับบล็อกบอทได้พอสมควรนะครับก็สามารถไปอุ้มคนได้บ้างแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ยังต้องรอนะครับว่าการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ที่ทางทีมงานแจ้งว่าจะอัปเดตหลังตรุษจีนนั้นถ้าเกิดว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วเซิร์ฟลื่นปื๊ดก็จะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วมีตัว รันบล็อกไว้บล็อกบอทบล็อกบอทได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะดีมากครับ ผู้เล่นในเกมก็น่าจะเล่นกันได้ง่ายขึ้นดีขึ้น แล้วก็สามารถหาอุ้มคนได้ สามารถหาเงินตำลึงได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ เกมก็จะสนุกขึ้นน่าเล่นยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ก็ผมก็คงจบคลิป สั้นๆ แต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์ กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีมากอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ